สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราสองคนพี่น้องนะครับพี่ต้นกับน้องต้อม เดี๋ยวเราจะออกไปตกปลาหมึกกันที่ทะเลอ่าวไทยนะครับผม
ไทย
เดี๋ยวเราจะลงเรือที่จันทบุรีเนาะ
จันทบุร
ใช่เย็นนี้นะครับ
ี
เราจะลงเรือกัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวพามาดูมีอะไรบ้างเอ่ย อันดับแรกคันเบ็ดก่อน
คันเบ็ด
นี่เราจะมีคันเบ็ดนะครับ นี่จะเป็นคันเบ็ดสำหรับตกปลาหมึกแล้วก็ตกปลาด้วย อันนี้ทองหลางนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมไปส่งลูกค้าไปกิ่งตอนอ่ะ
หลาง
จะมี ลังน้ำแข็งเนาะเราจะต้องเตรียมลังน้ำแข็งไปด้วยเพื่อที่ใส่ปลาเนาะเตรียมไปใส่ปลากลับนะครับ
แล้วแข็ง ใช่ครับ จากปลา
แล้วก็จะมีลังน้ำแข็ง แล้วก็กระติกน้ำแข็งอาหารเครื่องดื่มนะครับคันเบ็ดตกปลาแล้วก็ชุดรอกไหนดูชุดรอกหน่อยเร็ว
ลอก
นี่จะเป็นชุดรอกตกปลานะครับ ก็จะเป็นรอกไซส์เล็กสำหรับตกปลาหมึก แล้วก็จะมีรอกสำหรับล่าปลาใหญ่นะครับ ติดเอาไปด้วยนะครับผมแล้วจะมีอะไรอีก อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ พวกตัวเบ็ด
ก่อนเม็ดปลา
ตะกั่วต่างๆนะครับ แล้วก็อะไรนะเหยื่อปลอมเนาะ
เหยื่อปลอม
เหยื่อปลอมพวกโยตกปลาหมึก
ใช่
ครับผม แล้วก็มีอะไรอีกขาดไม่ได้เลย ก็คือ ยาแก้เมาเรือนะครับ
เอออย่าลืม
บางท่านอาจจะใช้เป็นยาแก้เมาเรือเมารถก็ได้ หรือว่า ของผมนี่จะใช้เป็น
น้องยาของแป๊บ
มะขามเปียกนะครับ เตรียมมะขามเปียกไปด้วยนะครับผมก็คือช่วยได้นะครับ แก้ผะอืดผะอมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับผม